ครับผมสวัสดีครับนะครับเข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับทาง Facebook นะครับผมนะกดแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับผมนะก็ขอบคุณในงานไหว้ครูแล้วกันนะ ขออีกแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอไล่ดูก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีมากเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มานะครับไลฟ์สดนะครับเป็นประจำแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็พักจากงานไหว้ครูนะครับอาจจะเข้ามาช้าประมาณ1 นาทีครับพอดีเซตอยู่นะครับผม ก็ไลฟ์สองบ้านนะครับผมเดี๋ยวขอดูนะครับ เช็คนิดนึงแล้วกันนะครับว่าสัญญาณเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยว ขอเช็คดูสัญญาณสักครู่นะครับสักครู่แล้วกันนะครับสักครู่นะว่าโอเคไหมครับเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับ
เข้ามารับฟังรับชมนะครับทาง Facebook นะครับผมนะกดแชร์กัน
โอเคผมว่ามัน
ครับผมสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นงาน
ต้องแงนนิดนึงครับแงนนิดนึงโทษทีครับโอเค
เทคานแล้วนะครับเทคาน
น่าจะดีขึ้นครับน่าจะดีขึ้นครับโอเคนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณโน
พอดีผมต้องดู
โอเคผมว่ามันต้องสวัสดีครับมันต้องแงนนิดนึงนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
นะที่บ้านตอตอนะครับก็
น่าจะดีขึ้นครับน่าจะดีขึ้นครับโอเค พอดีผม
ยังไงก็ไอ้นี่แล้วกันนะครับมาแล้ว โอเคครับผมโอเคนะครับได้ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ที่นั่งไลฟ์สดกันนะครับผมนะก็บ้านตอตอบ้านดำนะครับเข้ามาแล้วก็ยังไงก็กด หัวใจรัวๆแล้วกดเคาะแล้วกันนะครับคนจะได้เข้ามาแล้วกันนะครับทาง บ้านต่อตอนี้นะครับสวัสดีธนัทนะครับสวัสดีเข้าเลยแล้วกันนะครับผมนะสวัสดีนะครับสวัสดีในวัน พฤหัสบดีนะครับ ก็งานไหว้ครูที่ผ่านมาวันที่29แล้วก็วันที่30นะครับวันที่29 30เสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมาขอบคุณแล้วกันนะครับทุกท่านนะครับที่เดินทางมานะครับร่วม งานไหว้ครูของผมแล้วกันนะครับคนมาเยอะมากนะครับผมแล้วก็ อาจจะมีแผ่นดินไหวนะครับวันศุกร์นะครับตอนแรกก็คิดว่าคงจะเดินทางกันมาน้อยนะครับแต่ไม่น้อยนะครับเดินทางกันมา มากพอสมควรนะครับเดินทางมามากพอสมควรนะครับผมนะขอบคุณแล้วกันนะเดี๋ยวขอทักทายก่อนแล้วกันนะครับ78วิว76วิวแล้วนะครับผมนะทั้งสองบ้านเลยแล้วกันนะครับที่ เข้ามารับฟังรับชมนะครับเกี่ยวกับหมอผีอินดี้อย่างผมนะครับผมแล้ววันนี้ก็มาขอบคุณแล้วกันถ้าเกิดผมไม่ได้ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่เหนื่อยนะครับแล้วก็ช่วยผม จัดงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าภาพนะครับใน ส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใบสีนะครับอย่างใบสีก็ หลักแสนนะครับของผมนะครับใบสี เครื่องดนตรีนะครับ เครื่องเสียงนะวงดนตรีไฟต่างๆทุกอย่างนะครับที่ ผมจัดงานในปีนี้นะครับมีเจ้าภาพนะครับลูกศิษย์ผม ช่วยเหลือกันดีมากขอบคุณแล้วกันนะครับนะกดข้อกันเยอะๆแล้วกันนะครับกดข้อกันเยอะๆแล้วกันนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับบางคนก็อยากจะรู้ว่าผม รับลูกศิษย์นะครับทุกวันอะไรนะครับผมรับลูกศิษย์ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสวัสดีเจ๊เบียบครับยังไงก็กดข้อกันเยอะแล้วกันนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับผมนะบางทีผมก็ไม่ค่อยได้ไลค์นะครับเพราะโดยรวมแล้วกันนะครับบางคนก็มา งานไหว้ครูผมเป็นปีแรกนะครับไหนในที่นี้ที่ชมอยู่มีใครมางานไหว้ครูผมบ้างนะครับกดเลข10แล้วกันนะครับกดเลข10นะใครที่มางานไหว้ครูผมนะครับที่ผ่านมากดเลข10ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับดอกไม้เจ้าหลงเฟยนะครับผมนะให้ดอกไม้นะครับนะก็กดเคาะกันรัวๆแล้วกันนะครับ79อยู่ตอนนี้นะครับยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับยอดวิวยังไงก็เคาะกันเข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอชมขอบคุณมากครับสหพลนะครับตันทัศน์อะไรเนี่ยนะครับที่มอบดอกไม้ให้นะครับผม2ดอกนะ ก็กดเคาะกันรัวๆแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่ปิดกั้นนะครับน้ำตาลนะครับดอกกุหลาบ1ดอกนะครับแล้วก็ ชัยรัตน์นะครับชัยรัตน์ดอกกุหลาบ1ดอกอาจารย์ตังหมดครับโอเคเพชรคอฟฟี่นะครับช่างแหลมบ้านนาโทโบซิ่งนะครับสวัสดีครับผมนะขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณที่มานะครับงานไหว้ครูของผมแล้วกันนะครับหลายท่านที่เข้ามานะครับผมถ้าไม่ได้ลูกศิษย์ที่ดีลูกศิษย์ที่ยังระลึกถึงนะครับในสิ่ง ที่ผมนะครับเคยช่วยเหลือนะครับมาในอดีตในการรักษาเนี่ยนะครับก็มาร่วมงานกันนะครับสวัสดีน้องสานะ สวัสดีเคคุงนะครับขอบคุณ KX คุงนะครับดาวหนึ่งดวงขอบคุณทิวานะครับคุณสันนะครับถ้าเกิดเมลายรัชดานะครับผมสวัสดีครับผมเมลายรัชดานะสวัสดีพ่อเลยแล้วกันนะครับผมสวัสดีที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับในวันนี้แล้วกันนะครับงานไหว้ครูบางคนก็ยังไม่เคยเจอผมก็เข้ามากันได้นะครับขอพรหน่อยครับขอให้ โชคดีแล้วกันนะครับเครื่องหมาย question mark EQ นะครับแล้วก็ ชัยรัตน์นะครับชัยวัฒน์สวัสดีสวัสดีที่วาคุณสันนะครับที่ ทักทายเข้ามานะครับ82อยู่ครับตอนนี้ครับคอย100 กว่าไปก่อนนะครับตอนนี้ยัง เริ่มทยอยนะครับผมนะเดี๋ยวขอดูอีกบ้านหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ไอ้นี่ไปแล้วนะครับว่าเป็นไงบ้างครับอีกบ้านหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้ดูอีกบ้านหนึ่งนะแบบแป๊บสักครู่ครับนะโอ้นะมีหลายบ้านเหลือเกินนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ ขอดูอีกบ้านหนึ่งแล้วกันนะครับ นะขออภัยแล้วกันนะครับพอดีมันต้องไลฟ์อยู่2บ้านครับจะดีนะครับไลฟ์2บ้านนะ
เมธายรัชดานะครับผมสวัสดี
สวัสดีสวัสดีแล้วแต่ฟาริขิตนะครับนะแล้วแต่ฟาริขิตสวัสดีโบโบนะสวัสดีประภาพรหนูไป29ค่ะ แล้วก็ฝนนายนะครับฝนนายระลึกถึงเสมอครับโอเคครับมาแล้วครับจันอาจารย์โอเคครับขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะครับหน้าผากผื่นขึ้นเลยนะครับผมนะครับนะคันครับเกานะ มาจันครับอาจารย์ได้เดี๋ยวไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณมากครับณัฐวิทย์นะครับณัฐวิทย์นะครับตอนนี้88อยู่นะครับตอนนี้88อยู่นะสวัสดีครับสวัสดีที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับทางอื่นก็ขอบคุณก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับลูกศิษย์ผมทุกคนเลยแล้วกันนะครับที่เหนื่อยครับในงานนี้นะครับผมจะ2วันวันที่29วัน30เนี่ยผมก็นอนตี 3ตี 4ทุกคืนนะครับงานไหว้ครูทีไรนะครับผมนะเมาทุกทีนะครับธรรมดาอยู่แล้วนะครับเป็นสไตล์ผมสวัสดีอติกัตเนี่ยนะครับสวัสดีปรเมศนะครับสวัสดีจันนรงค์นะครับชันนรงค์นะครับหน้าที่มอบดอกกุหลาบให้2ดวงนะคิดถึงอาจารย์เลยครับน้องสาบอกไอตีเลิกเล่าแล้วกันนะครับเลิกเล่าเราจะดีนะครับเคยพาพ่อไปรักษาขาอาจารย์ครับน้ำตาลสาธุครับเต๋อรับจ้างนะครับผมสวัสดีเจฟนะครับเจฟนะ อาจารย์อ่านทุกคนเลยครับผมอ่านหมดเลยครับทุกคนเลยครับสวัสดีที่วาคุณสันนะสวัสดีอิคคิวนะสวัสดีแล้วกันนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับทางมาสวัสดีออสเคบีนะครับออสเคบีนะครับออสลังเหล็กเรานะครับขอบคุณแล้วกันนะครับนี้ก็เป็นเจ้าภาพหลายอย่างอยู่นะครับพี่ออสเคบีเราครับไม่ว่าจะเป็นแต่วงนะครับแต่วงนะครับโอ้ขอบคุณมากครับดาวนะครับน้อง ชิต้านุกนะครับผมนะที่มอบนะครับหัวใจให้นะครับผมนะ แม่ยักษ์แม่นำมากครับผมนะโอเคครับผมนะก็แม่นอ๋อแม่นมากนะครับแม่นมากนะอยู่ที่ไหนครับอยู่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับผมนะเอากดเคาะกันมาเยอะแล้วกันนะเคาะรัวๆแล้วกันนะ ขอบคุณแล้วกันนะครับหนูปลานะครับที่แปลว่าของขวัญนะครับผมที่ให้มานะ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ให้ของขวัญต่างๆนะออสเคบีผมไปทำโรงทานครับโอเค ปรเมศวรนะครับขอบคุณมากที่ทำโรงทานนะครับแม่ช่วงนี้โรงทานไม่เยอะนะครับปีนี้นะครับโรงทานน้อยนะครับไม่เยอะแค่นั้นเองนะครับผมนะขออภัยนะครับใน อาหารที่อาจจะแบบนะ กระท่อนกระแท่นนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็พอกินนะครับปีนี้นะครับผมขออภัยแต่ปีหน้าผมจะแก้ตัวใหม่แล้วกันนะครับผมนะอะไรผิดอะไร ไม่ดีผมก็ยอมรับนะครับมันไม่ดีครับทุกอย่างก็โอเคนะครับปีนี้เป็นปีที่จัดยิ่งใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงนะครับเรื่องต่างนะครับยิ่งใหญ่นะครับปีนี้ขออภัยครับที่ผมแบบไม่ได้สวดหรืออะไรต่างนะครับผมมันคือไหว้ครูไม่อยากผาดโผนนะเดี๋ยวไว้วัน ที่5 6 7 ธันวาครับเดี๋ยวผมทำสวดเองนะครับมันจะมันครับมันจะตื่นเต้นครับผมจัดการเองเลยนะครับใครที่อยากจะวากนะครับมาได้เลยครับใครที่อยากจะมันโอเคครับนะคุณจะไม่ได้คือผมจะแบบนะจัดการบทแบบที่ไม่เคยสวดที่ไหนมานะครับ ในรอบกี่ปี5 ปีนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่มาเดือนธันวาคมนะแต่ว่า ไหว้ครูที่ผ่านมาขออภัยแล้วกันนะครับในเรื่องอาหารนะครับผมนะโรงทานอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ยังมากันนะครับผมแล้วก็อาหารต่างๆอาจจะล่าช้าบ้างขออภัยครับขอแก้ตัวนะครับวันอาบน้ำมนต์แล้วกันนะ101ครับโอเคครับณัฐวัฒน์นะครับสวัสดีหนูปลาที่แปลว่าไอ้นี่ครับเร็วซ้ำสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับคอมเมนต์นะ สวัสดีครับผมนะอาจารย์ไม่เป็นไรค่ะโอเคครับไม่เป็นค่ะโอเคไม่เป็นไรนะแล้วก็โกโก้หวานน้อยนะครับดีครับอาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีใครลูกบางทีไม่มีชื่อครับสวัสดีไอแมนเพชรบุรีนะครับผมนะ สวัสดีครับอาหารอร่อยครับโอเคครับเพชรคอฟฟี่เขาบอกอาหารอร่อยนะดีจ้าโอเคครับเซโนขอบคุณมากครับประพันธ์หรืออะไรพรพันธ์นะครับพรพันธ์นะ บอกไปแล้วนะครับสำนักผมอยู่ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับก็มาได้เลยสวัสดีศักดาเลิกงามครับไปสี่ครับสวัสดีสุพชาครับสุพชาให้หัวใจครับสวัสดีบุญโชคครับบุญโชคนะใครสามารถตามมาบ้านต่อๆได้นะครับที่ดู อยู่บ้านฟ้านะครับสวัสดีหนุ่ยครับพี่หนุ่ยสุดยอดสุดโอเคครับผมว่าผมไลฟ์ที่แพลตฟอร์มนี้ดีกว่านะครับแพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มเดียวแล้วกันนะครับมันจะได้โอเคนะครับวันนี้ก็89วันนะครับผมโอเคครับขอไลฟ์นี้ก่อน